วันนี้มาเล่นเหยื่อญี่ปุ่นนะครับ จากญี่ปุ่นค่าย JACKALL นะครับ เป็นเหยื่อขนาดเล็กนะครับ ใช้กระเบ็ดเบอร์ 6 วันนี้ตกกันในสไตล์ J-Rig นะครับ ก็เหยื่อที่ห่อเป็นรูปกุ้งนะครับ แต่ตัวเหยื่อก็ประมาณนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้ JACKALL ก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่า วันนี้จะมีผลงานจากเหยื่อตัวนี้ไหม โอเคปะ กัดแล้ว กัดแล้วกัดแล้วกัดแล้ว เรียบร้อย ปึ๊บ เรียบร้อย เหยื่อคาปากไหม เรียบร้อย JACKALL ครับได้ผลงานแล้ว เหยื่อขาดไปครึ่งตัวแล้วนะครับ JACKALL เรียบร้อยเหยื่อญี่ปุ่นมีผลงานนะครับ